สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะมากิน มาม่าเผ็ดให้คุณผู้ชมดูนะครับ ขอฝาก channel ใหม่ของพวกเราไว้ด้วยนะครับยังไม่ตั้งชื่อนะครับตอนนี้
ครับผม คิดยังไม่ออกครับ
นะครับ
บอกยังไม่ถูกเฮ้ คิดยังไม่ออกครับ
นะครับ
บอกยังไม่ถูกเฮ้
คิดยังไม่ออกครับ บอกยังไม่ถูก เฮ้
งั้นเรามากินกันเลยดีกว่า
item ครับ
เชียร์
item พวกนี้
เราเริ่มกินเลย มาครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวกินด้วยจ้ะ
มึงเคลียร์หนังนำหมดแล้ว เดี๋ยวเอาจานก่อน
จานมาห้องซะ จานมาซะ เดี๋ยวจานก่อนครับท่านผู้ชมครับเบิ่งมันเอาถ้วยมาครับ
นี่เดี๋ยวกินแบบทำมันนี่ห้องที่ผมมากินแบบธรรมดานะครับมันเนี่ย
เยอะๆจ้ะ
ยังไงเขาหยิบตาขึ้นวะ
กินเลยครับกินเลยกินเลยกิน
เดี๋ยวดิ ใช่ป่ะ นี่ใส่พริกผงเพิ่มนี่ครับ
มันเผ็ดตัวเนี่ยจิ๊บจิ๊บ
ครับ คำโอโอคำโอโอ
คำยังไงไปเลยครับคำยังไงไปเลยคนในห้องมันเคยเผ็ด คนเผ็ดที่ยังห้องบ่ได้
สบาย โกมนุษย์พริกลูกศิษย์นี่นะครับโกมนุษย์พริก ผมนี่แหละอาจารย์โกมนุษย์พริก ไป เดี๋ยวก็ แบบ ดีครับรสชาติแซ่บ เผ็ดแต่ก็อยู่ได้ครับเผ็ดแต่ก็อยู่ได้
ผมมีคำว่าเผ็ดครับ ระดับนี้แล้ว เยอะๆคำใหญ่ๆ เดี๋ยวจะสิเอาบักพริกมาหยำกินเหรียญพร้อมครับ
เผ็ดไปนี่พัน
บ่เผ็ดหน้ากูแดงแล้ว
ข้าน้ำออกตากับฝุ่นเข้าตาเด้อคุณผู้ชมครับ ข้าน้ำออกตา
แซ่บครับแซ่บครับ โอ้แซ่บตองยาวๆบาดนี้
เบียดไปเบียดไป เบิดนี่ กินน้ำที่ห้องมันเนี่ย
ว้ายก่อนกินน้ำมันต้องมี หยังสักอย่างแล้วมันต้อง มีอันเด้ต้องเล่นเกมก่อนให้ก่อนที่จะกิน
คุณผู้ชมต้องไงว่าเกมยังครับเอาแก้วขึ้นมานะเดี๋ยวนี้
แพ้กินแก้วน้อยครับแพ้กินแก้วน้อย
นี่ครับเป็นเกมป้อยยิงฉุบ ผู้ใดชนะได้กินแก้วใหญ่ครับผู้ใด แพ้ได้กินแก้วน้อยครับ เอาไปดำลิ้นกันนี่เนี่ยมา เอาไป
มา
หนึ่งสองสาม มันดูสิมันดูสิ ชนครับชน
มาชนกันไม่อยู่
เอ้ย กินตัวกินตัวเยอะเปล่า
เออเฮ็ดได้น้อยสิเบิดเนาะบัดเนาะ เออเผ็ดเผ็ดเผ็ด
กดไลค์กดแชร์ครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้นะครับ
ครับเป็นกำลังใจ
เห็นบ่ครับอยู่นี่ตะไคร้เบิดล่ะบ่มีตะไคร้ใส่ได้ ซับหลายๆ
โอ้คุณผู้ชมพริก ใส่พริกผงเติมเนี่ยนะครับ
อะไรจริงไม่จริงนัง
ได้ไหมไหวปะ
ไป
น้ำหูน้ำตาเลยครับ ไหวแล้ว
เบิ่งปากกับหัวครับบ่มีเผ็ด
พร้อมเล่นเกมไหม
เผ็ดนั่นแล้ว
อาจารย์ผู้ชม
มานี่ครับต่อไปแพ้ได้กินเฮ้ยบ่แม่นดิโอ้
แก้วดิดินแก้วกันดิ แก้วมันขึ้นมา
แก้วกูหน่อยแท้
ครับผู้ชมครับ เขาเป็นสปอนเซอร์ครับแจ้งของพอแสบครับ
แพ้แก้วน้อยชนะแก้วใหญ่
อ่ะ หนึ่งสองสาม
โอ้
ผมชม
ไม่ขี้โกงครับไม่ขี้โกง
ผมชมหมดว่าอะไรโหดที่สุดได้แล้ว
กินแก้วน้อยเด้อ
ผมชอบเห็นที่ไหนมันใช่ไหม
แก้วน้อยอะไรครับบ่มีหยังระดับเฮาบ่มีเผ็ด
ได้ครับ ไงครับ ว่าไงครับรอยยิ้มมูชนะครับ เออ ไปกินมาเผ็ดแผลบ
คำยังไงไปเลยครับ เขาเคยไม่เผ็ด เขาบ่เผ็ดบ่มีครับบอกเลย เอาไอเทมสุดท้ายกันมา อันสุดท้ายกันมา
เอ้ยลอง ครับ นมเปรี้ยวรอบนี้ นมเปรี้ยวอ่ะนมถั่วแดงถั่วแดงนะ
ตัดสินเลยครับ
แต่น้ำโคกน้ำโคก ฮะ
ตาเดียวชนะแน่นอน
นี่ครับ ผมบอกแล้วผู้ชม
ยิ้มแล้ว
อะไรครับกดคือกดครับ โอ้ ถึงสิเผ็ดแต่ก็อยู่ได้ครับ ถึงสิเผ็ดแต่ก็อยู่ได้
อยู่บ่ได้ครับอยู่บ่ได้อี
กินได้กินต้อง นั่นแหละ
ไม่ค่อยไม่เผ็ด คำสุดท้าย
กูเลยเครื่องส่วนสุดท้าย
มาคำสุดท้ายเลย สู้ท่านผู้ชมไหมเลย
เอาคำสุดท้ายคำสุดท้ายเดี๋ยว คำสุดท้าย
เอาลิ้น
ต้องแก้วลมสาบานต้องแก้วลมสาบานเดี๋ยว
มันก็ว่าน้ำโคกน้ำโคกเดี๋ย
ต้อง แก้วลมสาบานรอผมกันครับผู้ชม
ผมบอกแกลมไปอีกแล้วบอกพี่กูยิ่งเผ็ดอยู่ ท่านผู้ชมครับ ถึงมันจะเผ็ดเท่ากับแสบด้วย
ต้อง อันนี้ แก้วหมูครับผมไม่แก้วครับ
แก้วเริ่มสาบาน
โคกกันรอบนี้ นาทีมัน ความไปเงี้ยแบบ
โอ้งานเต็มแล้ว ท่านผู้ชมเลย แต่แก้วหน่อยชนะแก้วไง
คือซ้ำกันนะ อ่ะคำสุดท้าย
คำสุดท้ายครับ
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
ผมมีความรู้สึก อ๋อจับรอด
คือชื่อเรา
พวกคนยิ่งลุก เออ
ไอ้วันโกไหน
มา
วันโก
ยาลมสะบัดครับ
วันโกกึบ อ่ะ
ขนาดน้ำโค้งยังชีวิตน่ะ เจ็บท้อง ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เร็วๆนะครับสวัสดีครับ